ความเดิมตอนที่แล้วในขณะที่ผมนั้นปิดคลิปอยู่ได้มีการก่อจลาจล
ของฉันอยู่ที่ไหน ขึ้นมา ทำไมต้องเลี้ยวให้ผมเสมอ
ของผมทำให้ ผมไม่สามารถปิดคลิปได้สำเร็จนะครับผมผมก็เลยต้องการที่จะตามล่าพวกมันนะครับผมเพราะว่าครั้งนี้ผมจะได้ปิดคลิปได้อย่างสำเร็จและสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ผมทำไม่ได้
ผมไปละแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มันทำ ที่นั่นมันทำผมยอมไม่ได้
คันนู้นเพื่อนผิดคันโอ้โหสายตาแบทแมนผม <laughs> โทษแบทแมนไม่ได้แต่ว่า ต้องฆ่าไอ้บ้านั่น มันกล้าดียังไง มาทำร้ายเมืองผม
What's he doing? What's he doing?
จัดการมันจัดการมัน
Keep driving.
อืม อืม อืมไม่ยอม การตามล่าครั้งนี้ เอาโอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษ ไปไหนแล้ววะ โอ้ ยิงครั้งนี้ รถมันก็ไม่พังสักที หนาเหลือเกิน ผมต้องขับชนมันเหรอ เฮ้ยจอดมันจอดมันจอด
Two-Face ain't forgetting what the Bat did to him in the courthouse.
มันจอดว่ะ
Payback. And I want to be there to see it.
อ่า <laughs> ผิดคันคันนี้ต่างหาก เรียบร้อยสุดยอด จบแล้วฮะ โอเค ไม่มี part สอง อืมเฮ้ยหนีเหรอ หนีหนีหนี ทำไมชอบ slow วะผมเกลียดมากครับ อีกคนหนึ่งมาไหนวะ มาไหนคนหนึ่งดิ มาไหนคนหนึ่ง อ่ามานี่หน่อยฉีดสเปรย์แป๊บให้ดูให้ดูแล้ววิ่ง มา วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปบอกให้วิ่งไปทางโน้นไป ไป ไปโอ๊ยต่อย ขอโทษฮะทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ ขาบูม กูดบายทุกคน กดรีโมท <laughs> แบทแมนนั้นกลับมาแล้ว เตรียมตัว โอเคครับผมก็กลับกันมาแล้วสำหรับเกม Batman Arkham Knight ของเรานะครับผม part นี้ก็น่าจะเป็น part ที่สามกันแล้วนะก็ คุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับผมว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมเนื้อเรื่องและมักจะออกนอกเรื่องนะครับผมก็ไร้คุณภาพที่สุดแต่ว่า เราจะเล่นให้จบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ผมหวังว่าผมจะเล่นจบนะส่วนภารกิจของเราวันนี้ก็คือการไปณจุดๆนั้นนะครับผมซึ่ง ผมนั้นก็ได้พยายามทำตั้งนานแล้วนะผมใช้เวลา สองสาม วันในการผ่านภารกิจนี้แล้วดู YouTube ก็แล้วอะไรก็แล้ว ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านมันไปได้นะเหมือนมันจะมีบั๊กอะไรสักอย่างนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำยังไง ถึงผมจะจัดการสิ่งนี้ได้นะ ซึ่งภารกิจของเราก็คือการมาที่จุดจุดนี้นะครับผมแล้วก็ กดปุ่มนะ แล้วผมก็ไม่สามารถกดได้เช่นเคย คืออะไรวะ ตื่นไหม โอเคครับผมผมกลับมาแล้ว ซึ่งเราก็ต้องขับรถขึ้นมาบนนี้ให้ได้นะครับผมภารกิจนี้ แต่ว่าผมกระโดดขึ้นมาแบบโง่ๆ ผมก็ต้องกลับไปใหม่นะ เราก็เรียกรถเรามา ด้วยความเร็วสูง อืบ ผมไม่ชอบตรงที่มันรถมันชอบดิฟให้แหละคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห
I can't believe how quick they got everyone out of the city.
เอ๊ะอือหือ
We should make this a regular thing.
บ้าเอ้ย รถติด ติดอะไรครับ ภารกิจของเราคือการขึ้นไปบนนี้ใช่ไหม เรียบร้อย ตรงนี้ใช่ไหมที่เราต้องขึ้นไป ดริฟเรียบร้อย พร้อมนะทุกคน พร้อม ลุย ถึงด้วย แล้วก็ต้องขึ้นไปบนนี้ต่อ เป็นไง ผมได้ดูมาเรียบร้อยแล้ว ผมได้ดูมาเรียบ เอ้ย อย่าตก <laughs> โอ้โห ลุย ติดเทอร์โบ ขึ้นไป โอ้โห ผมว่าผมตกน้ำ <laughs> ไป ลุย เร่งเครื่อง ขึ้นมารอบที่สามแล้ว อันนี้จริงผมขึ้นมาเป็น สิบยี่สิบ รอบแล้วนะ แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งเดียวที่ผมผ่าน เรียบร้อย อื้อ อืม พอดีเป๊ะ เป้าหมายคือการลงไปตรงนี้นะ ตรงนั้นใช่ไหมเป้าหมายเรา โอเค เราก็จะลงไป เรียบร้อย โอ้ย โอ้โห พระเจ้าคือต้องไปอย่างช้าๆนะ รถมันบังคับยากมากคุณผู้ชม เกมแบทแมนชีวิตของแบทแมนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะคุณอาจจะคิดว่ามันง่ายนะ <laughs> ชีวิตของเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อะไรต่อวะ ข้างล่างนั่น โอเค ตก ขอร้อง โอ้โห พระเจ้า ต้องกลับมาเริ่มใหม่ ชีวิต ไปอย่างสวยละ เป็นอะไรที่แย่มากนะ แต่เราจะไม่ท้อ เพราะว่าผมต้องตกว่ะ ผมตกมันก็จะดึงมาพอดีไง ป่ะ นี่แหละเราต้องลงมาข้างล่าง พอลงไปปุ๊บมันก็จะดึงลงมา ดึง เออ เฮ้ย โอ้ อย่างนี้นี่เอง ผมคิดว่ามันจะลงดึงนะ ปล่อยปล่อยก่อน ถึงละ โอ้โห สุดยอด แบทแมนอย่างผม ใช้สมองในการเล่นเกมว่ะ เฮ้ย เลี้ยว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 มาแล้วครับ มา ดึง ดับเบิลยู ส่งไฟฟ้าให้นะครับผม กระแสไฟฟ้า เรียบร้อยยังวะ โอ้โห ต้องรอนะ <laughs> ต้องรอสักพัก อ๋อ โอเค ต้องไปทีนิดนะ อย่าเร่งแรง อย่าเร่งแรง อีกนิดเดียว แค่นิดเดียว โอเค โอ้โห ลำบาก ได้แล้วใช่ไหม ลำบากมากชีวิตแบทแมน ชีวิตแบทแมนไม่ได้ง่ายเลยนะ <laughs> ผมไม่ได้รวยอย่างเดียวนะ แต่ผมยังเป็นเด็กมีปัญหา
Oracle, I've restored...
ขอบคุณโอเรเคิลเฮ้ย นั่นมัน ดิกนี่ว่าโรบินเหรอ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ดิกเกรสันเหรอ ภารกิจต่อไปคือแบทแมนลุย ฮึบ ขึ้นไปจุดสูงสุด แล้วก็กดทิปทิปมันก็จะเป็นการกระโดด นี่ไง ผมต้องเกาะหัวของแพนเทออนก่อน ฮึบ ชิปชิปชิป บินบินบิน ตรงไหนวะ ตรงไหนเกาะได้อีก ซ้ายมือนั้นน่าจะเกาะได้วะ ปึ๊บ เรียบร้อย สไปเดอร์แมนมาแล้ว เพื่อนบ้านที่แสนดี นี่ไง ดี ดี ซี มีสไปเดอร์แมน เอ้ย แบทแมน พูดผิด <laughs> มาเวลมีสไปเดอร์แมนไง พี่น้องคู่หู ปึ๊บ ไม่ต้องกลัวตายนะ เพราะเรามีเทคโนโลยีค่อนข้างจะสมส่วน ถึงแล้ว เป้าหมายของเรากระโดด กระโดดออกไงวะ โอ้
Five soldiers,
หนึ่งสอง
all armed.
สาม สี่ห้า
If I alert them, they'll kill the hostage.
อื ม
I need to reach a vantage point to draw them outside.
พลทหารห้าคน อาวุธพร้อม ถ้าเกิดฉันทำให้พวกมันได้ยิน มันจะฆ่าไอ้คนคนนั้น เขาว่างั้นนะ ผมพูดถูกไหม เพราะฉะนั้นผมจะต้องขึ้นไปจุดสูงสุด วางแผนก่อน เอ้า ตรงนี้เหรอ โทษที โทษที ปาผิด <laughs>
Hey, you hear that?
ได้ยินมันไหม
Someone's out there.
มีคนอยู่ข้าง นอก
You two, go take a look. The door stays locked.
นายสองคนไปดูซะ
I'm taking no chances.
แล้วก็ล็อกประตู
Got it, boss.
เข้าใจครับบอส <laughs> หารู้ไหมว่านี่เป็นวาระสุดท้ายของพวกแกแล้ว ข้าคือแบทแมน แบทแมนกดผิดอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะ ผมวางแผนที่กระโดดมาแบบนี้นะ เพื่อที่จะมาอยู่ที่เดิม กด takedown กดอะไรวะ คลิกขวาเหรอ หักคอ นิ่งไว้ นิ่งไว้ แบทแมนมาแล้ว อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ ขึ้นเลย อีกคนหนึ่งเขาอยู่ที่ไหนวะ คือผมต้องกำจัดให้หมดนะ เพราะว่า ดนตรีกำลังเร้าอารมณ์ของเรานะ โป๊ะ กระโดด ไปอีก ลงไปเลยเพื่อน มันจะลุกแล้ว มันจะลุกแล้ว เรียบร้อย
Three more soldiers inside. They think they're safe if they stick together.
เรียบร้อย สามที่เหลือ จุดนัดพบของเรา มีอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะ มาละ เฮ้ย อุ๊บปั๊บ ส่งของมาให้ อะไรกันนี่ ใส่ชุดเลย ชุดเกราะที่เขาว่ากันน่ะ อย่าบอกว่ามันคือชุดสุดยอด นั่นไง กด skip เลย ชุดสุดยอดไม่จำเป็นต้อง
Well, Mister Wayne, let me walk.
ดู
Wayne Tech M R.
โอเคฮะ
The liquid arm.
ชุดเกราะกัน กระสุนแต่ถ้าโดนเยอะๆก็ทะลุ
The suit's compatible. Speaking of which, the...
<laughs> กางเกงในตัวไนโตเนียมนะ
How's it feel, Mister Wayne? I've activated the A R training program should you want to run diagnostics.
คืออะไร นี่คืออะไรวะ คือผมต้องซ้อมเหรอ ฮึบ ปา ฮึบ เฮ้ยโดนด้วย สุดยอด รีบไปละ ไปเร็วที่สุด ก่อนที่มันจะลุก ก่อนที่มันจะลุก ถีบเลย ต่อย เตะ กระทืบต่อ จบแล้วใช่ไหม คุณยิงผมทำไม ผมคือแบทแมนนะ ผมรวยมาก อืม ต่อย ขึ้นไปข้างบนเหรอ มันต้องคุยกันหน่อยแล้วเพื่อน เอ้า มันหาย ที่เห็นขึ้นมาข้างบน แสดงมันลงไปข้างล่าง ฮึบ เอ้ย หลัง อยู่ข้างหลังเพื่อน โอ้ ไม่เห็นได้ไงวะ เล่นข้างประตู ต่อยตูด จบละ นี่อะไรอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ อืม อืม เคาน์เตอร์เหรอ โอ้โห โอ้ โอ้ ชายผู้เคาน์เตอร์ มีเคาน์เตอร์อยู่ในมือ <laughs> บล็อกได้ทุกอย่าง ปืนมาผมก็ตัดกระสุนได้ ไม่อยากจะโม้ <laughs> สุดยอด สุดยอด เป็นไง เป็นไง สุดยอด ตายหมด ตายหมด เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ แล้วกดที่ขวารัวๆนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเคาน์เตอร์อัตโนมัติอะ <laughs> แบทแมนมีฮาคิพวกคุณรู้ไหม <laughs> พอยังวะ อืม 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 ดับเบิลยู เอ เอส ดี โอ้ย ดับเบิลยู เอ เอส ดี โอ้ย ขอโทษครับ ผมกดทุก skill แล้ว พวกคุณปล่อยผมได้เปล่า อึ๊บ หลบต่อย ต่อยแม่ง ต่อยแม่ง ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เคาน์เตอร์ ป้าอะไร ต่อยก็ให้หมดเลย ใครจะเคาน์เตอร์วะ อืม มา มา อืม หมดตี้ มาอีกแล้วเหรอ อีกแล้ว มาไม่หยุด มาไม่หยุด ผมก็ต่อยไม่หยุด อืม มั่วเลย มั่วนิ่ม กระทืบ กระทืบ อืม โอ๊ย ถีบผม ถีบผม อืม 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 ปาแม่ง โอ๊ย ตบหัวผมเหรอ เอ้ย มาอีกแล้ว นี่ไง เคาน์เตอร์ ฮึบ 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 บล็อกได้ บล็อก ถีบเลย ไข่ต้ม ไข่ต้ม อืม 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 บล็อกได้ อือบล็อก บล็อกต่อ อืม เคาน์เตอร์เก่งมาก แต่ว่าพวกมันมาไม่หยุดเลยคุณผู้ชม มันมาไม่หยุดว่ะ แล้วผมจะทำยังไงเนี่ย อืม กดที่ขวาได้ไหม อึ๊บ อืม ฮึบ อืม เรียบร้อย ผมจะต้องทำไงว่าผมถึงจะผ่านไอ้ด่านนี้ได้ <laughs> บอกให้ผมเคาน์เตอร์อะ ฮึบ นี่ไงก็บล็อกแล้ว อึ๊บ บล็อก เป็นไง ต่อยมา อึ๊บ บล็อก เป็นไงก็บล็อกแล้วนี่ บล็อกอีกที เป็นไง เป็นไง ผมก็บล็อกแล้วนี่ นี่ไง ก็ทำสิ่งที่พวกคุณสอนผมมาแล้ว ผมผิดตรงไหนเนี่ย ผมฝึกกังฟูมาเนี่ย เป็นไง ไม่ผ่านหรอกคุณผู้ชม เหมือนจะไม่ผ่านนะ เอ้ย ผมทำอะไรลงไปวะ <laughs> ผมผ่าน เอ่อ ผมต้องหารูนะคุณผู้ชม รูที่มันแบบว่าเข้าไปได้อะ ซึ่งผมรู้ว่ารูตรงนี้มันเข้าไปได้ แต่ผมไม่รู้วิธีการกดเข้าอะดิ เฮ้ย ได้แล้วนี่ บอกให้ทำอะไรวะ อ่า ถอยหลัง เอ้า งงๆครับผม อยู่ๆผมก็กิ้งเข้ามาข้างล่าง เอาเป็นว่า ผ่านแล้วกัน ก็ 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 ก็มันโผล่ตรงเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ทางนี้แน่ๆ ขึ้นไป ไอ้รูนี่แหละ ผมว่า กด control ใช่ไหม เรียบร้อย นี่ไง
The new suit is faster and more mobile. By getting close without being detected, I can get the jump on them, and in the panic, take down all three before they know what's hit them.
โอม อื ม ตรงไหน วะเราจะต้องเอา เอาคนที่ใกล้ที่สุดนะ มันบอก เพราะว่าชุดเราค่อนข้างรวดเร็วนะ เราสามารถที่จะกำจัดพวกมันสามคนได้อย่างรวดเร็วนะ แต่ว่าเราต้องเลือกคนใดคนหนึ่งนะผมที่ใกล้ไอ้ตำรวจนี่มากที่สุด ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้คนที่มันเล็งปืน ซึ่งไอ้คนนี้แน่ๆ ตรงนี้แหละ โอ้ย เป็นไง เร็ว โอ้โห พลิ้วไหวดังสายน้ำ สุดยอด ยี่สิ
Help me!
ช่วยฉัน มาแล้ว ไอ้โลน แล้วตบหัวแตกเลย <laughs> ช่วยดีไหมล่ะ
Man, they said you were quick, but I never saw anyone take down three armed guys like that.
เอ้ ย อื ม ไม่เป็นไรครับ ชุดผมมัน
Unbelievable.
แพง
You're safe now.
ผมทำได้อยู่แล้วเรื่องแบบ
I'll send someone to pick you up.
นี้
Thank you.
ส่งคนมา รับ
Tell me you're gonna find Scarecrow.
<laughs>
That son of a bitch needs to be stopped.
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปตามหามันเอง ว่าแต่เราจะออกยังไงวะ เปิดประตูได้ไหม ไอ้พวกปัญญาอ่อนนั่นน่ะ ที่เขาว่ากันนะ อย่าบอกว่าผมต้องออกจากท่อ เอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอ โอเค แบทแมนโชว์ฝีมือช่างไฟฟ้าหน่อย <laughs> เรียบร้อย
Oracle, I've
Oracle ขอบคุณไม่ต้องพูด
Okay. Time to find Scarecrow.
โอเค <laughs> เอาหาย อ๋อ ไปก่อนแล้ว คุณคิดยังไงการที่คุณจะเดินนำสไปเดอร์แมน เอ้ย แบทแมน เฮ้ย ปาขึ้นไป
I need to use both antennas to identify the micro and radio wave frequencies across Gotham. If I can find both frequencies at the same location,
โอ้โหสุดยอดเทคโนโลยีนะ
I'll know where Scarecrow is manufacturing his toxin.
ประมาณต้องส่งไปที่เดียวที่เดียวกันเหรอ
The radio and microwave frequencies point to Ace Chemicals.
เรียบร้อ ย
That's where Scarecrow's producing the toxin.
โอเคฮะ ถูกด้วยคุณผู้ชม ถึงผมจะมั่วก็เถอะ นะ
Jim, I've traced the fear toxin to Ace Chemicals.
หมุนหมุนหมุน หมุน
That's where we'll find Scarecrow.
Impossible. I've had a team there ever since the evacuation started, just like you asked.
เฮ้ยถ้าเกิดโดรนสมัยนี้มันเป็น แบบนี้มันจะเป็นอะไรที่คูลมากผมว่า
Crane must have bought them off.
โคตรเท่
Or worse.
ป่ะ
I'm in the area. I'll round up my guys and head over.
เดี๋ยวผม จัดการเองก่อน ที่เรื่องมันจะแย่ไปกว่านี้
Hold off until I get there, Jim.
ป่ะ
I'm on my way.
อื ม อย่าเข้าพึ่งเข้าไปรอผมก่อนนะ ผมเรียกรถสุดโปรดผมมาก่อน ลงมาเออแบทแมนมาแล้ว พร้อม เสียงอาจจะดังเล็กน้อยแต่ว่าขออภัย <laughs> รถผมควบคุมไม่ค่อยอยู่นะ
By the time we're finished, there's gonna be nothing left of this stinking city.
โปรด เข้าใจด้วย นะเมืองก็แทมเดี๋ยวผมซื้อเมืองใหม่ ให้ <laughs> ทางนี้แหละคือทางที่ถูกเสมอ เพราะว่าผมมักจะเลือกทางที่ดีเสมอให้กับตัวเอง ประชาชนอย่าบังผม ผมไม่สามารถหยุดรถตัวเองได้ <laughs> เป้าหมายของผมคือการชนมั่ว ชนแบบไม่เหลืออะไรเลย
Now, I ain't afraid of Scarecrow. If he was really scary, he wouldn't need fear gas, right?
อี ดสวยงา ม ถึงแล้ว เป้าหมายของเรา โรงงานผลิตกำมะถัน ตำรวจหลบไป แบทมาแล้ว โอเคครับผมก็จบแล้วสำหรับ Batman Arkham Knight part ที่สามแล้วนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ใน part ที่สี่นะ นะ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 